มาลูกๆมากินซอยจุกับลุงโอ๋นี่ลุงโอ๋สิแนะนำว่าเนื้อส่วนไหนมาเฮ็ดซอยจุนะคือเนื้อส่วนนี้เด้อพี่น้องเด้อเนื้อส่วนนี้คือเนื้อขาหนาพี่น้องเหมาะสำหรับซอยจุเลย เนี่ยสำหรับข้อซอยจุอย่างเดียวพี่น้องตัวนี้ตัวนี้เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อ อันนี้คือส่วนนี้คือเนื้อน่องลายเนี่ยน่องเล็กเด้อ ไปสำหรับไปลวกจิ้มก็ได้ไปใส่จิ้มจุ่มก็แซ่บส่วนนี้เนาะพี่น้องเนาะไปแกงอ่อมยังก็แซ่บ เนี่ยลูกๆขอมาว่าลุงโอ๋ส่วนไหนคือเนื้อย่างคือเนื้อตะเข้เด้อพี่น้องส่วนนี้คือเนื้อตะเข้เด้อลุงโอ๋แนะนำเลย เนื้อตะเข้อ่ะน้ำจิ้มกับส่วนนี้น้ำจิ้ม ลุงโอ๋เฮ็ดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วลูก น้ำจิ้มก้อนที่เฮ็ดกับลวกกันนะพี่น้องเด้อไปต้มกันเด้อต้มให้สุกเรียบร้อยกันพี่น้องลุงโอ๋บ่ได้กินดิบเนี่ยเฮ็ดเรียบร้อยใส่ขวดเรียบร้อยเด้อ น้ำงามเลยพี่น้องซอยจุนี่นี่ ใบผักเมกพี่น้องส่วนนี้คือใบผักเมกเด้อซอยจุแซ่บๆก็ลุงโอ๋ม่านมันมาน้ำจิ้มขมๆเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันผู้ใดอยากฮู้สูตรแล้วน้ำจิ้มขมเลยเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆลุงโอ๋ได้เด้อ อืม พี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเลย บ่อยากเว้าความแซ่บมันเนี่ย ความนุ่มของเนื้อใหม่ๆพี่น้องเอ้ย อืมกระเทียมพอ พริกน้อยพร้อม อืม มาหาลุงโอ๋อะไรเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินซอยจุแซ่บๆมาลุงโอ๋เด้อ อืม เนื้องามนี่พี่น้องเนื้องาม อืม ลุงโอ๋ไปกินเครื่องในมันเหนียวแก้วบ่ดีลุงโอ๋เลยกินแต่เนื้อมันจะนุ่ม อืม อืม โอเคเด้อพี่น้องแค่นี้เด้ออย่าลืมพี่น้องกันถือใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นู่นนะครับสวัสดีครับ